ปลาเปล่า ไอ้เนี่ย บอกไว้ข้างล่าง อ๋อ มัดไว้ข้างล่าง บอกสองลูกมันจะดีกว่า ปลาเวลาปลากิน
ดีไอวาย ไม่ไหวแล้ว ไปกลับมาที่นี้มา พัน
เอาเหล้าก่อนสิเดี๋ยวเมาเรือ
ไม่ไหว
ที่ว่าไปไอ้นี่ที่ว่าไประยอง เราล่าปลาเก๋าเนาะ ตกแป๊บเดียวไอ้นอนอ่ะ เอ้ากินแล้ว กินแล้ว ได้สามตัวไปแล้วประมาณตัวแล้ว
สวัสดีนะคม
เอาที่มืดเหรอ
มีรอยสายกันครับ
เลย
อ่าบรรยากาศ
พักก่อนได้เปล่าพักก่อนได้เปล่าชั่วโมงละร้อย
ไปไปไป
มาชั่วโมงละร้อย
เออ
ไอ้หลงกูอ่ะ ติ่งเดียวเอง
ที่สิบห้า
เนี่ยติ่งเดียวเองอ่ะ
เอาแกไปมาได้นะ มาร้อยอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียว เนี่ยอยู่ซากเรือสองลำ มาเด้อนะคมเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาทำไมไหนหมดเลยนะแค่นะ
เต็มเลย
อ๋อ นี่แค่
แดดร้อนครับผมกินน้ำเย็นครับ โอ้ยขี้ ให้ดูบรรยากาศนะครับให้ดูคลื่นลมนะครับ ทะเลเรียบ มีลองลอยลอยสายดูครับผม นะ หาดูบรรยากาศว่ามันเข้าหรือยังเนาะ เผื่อฟุกเผื่อฟุก ไม่ฟุกก็ฟุบละ ตุลาได้นะคมเนอะตุลาตุลา มาก่อนได้ก่อน มากับผมสองคนก็ได้ อ่าเดี๋ยวพาไป เอานครมานอนเป็นเพื่อนนครน่ะเอานครมานอนเป็นเพื่อนเด้อ <laughs> เอานครมานอนเป็นเพื่อนอ่าไม่ต้องบอกให้มาตกปลาเอามานอนเป็นเพื่อน <laughs> มันๆครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะไปหาของใหญ่ๆกันนะครับ สัญญาณดีไหมนะคม ตุลาตุลาเดี๋ยวผมพาไปสันฉลาม เตรียมเตรียมไว้เตรียมไว้ ซื้อคันใหญ่ไปเรื่อยๆเด้อ สายเอ็นในล่ออย่าให้ต่ำกว่าสองร้อยเมตรเด้อ เผื่อปลาวิ่งเผื่อปลาวิ่ง ตอนนี้เราจะเข้าสู่หมายซากเรือนะครับ อ่าเดี๋ยวตุลาเดี๋ยวผมพาไป เข้าหมายเด็ดเลยเตรียมสายเอ็นลอกให้พร้อม พักผ่อนให้เต็มที่ บอกนครเด้อพักผ่อนหลายๆเด้อ <laughs> แจ๋วแจ๋วเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์
บนไว้แล้วนี่หว่า เขาไปปลดออกเลย
อะไร
ปลดเอาออก
อ่าเดี๋ยวหลังไมค์แล้วเราคุยกันหลังไมค์ จะพาไปไหนเดี๋ยวบอก
แหงหน้าอยู่แหง
วันนี้ออกมาไกลนะครับวันนี้ออกมาไกลนะครับมาล่องรอยสาย อ่ะ เดี๋ยวรอลุ้นกันตอนเย็นๆนะครับ
ผมไปหาสารที่เป็น
ผลงานมันจะออกมาไหม ตกปลาหน้าดินลอยสายครับนะครับ ปลามันเริ่มมีให้เห็นตัวแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปลองดู เดี๋ยวจะถ่ายคลิปเก็บบรรยากาศ ได้ไม่ได้ว่ากันอีกทีหนึ่ง ว่าน้ำน้ำมันยังพอดีแหละเราเนี่ยน้ำมันเดินแรงอยู่หาเหยื่อก่อน ครับ สัญญาณดีไหมนะคม สวัสดีครับผม นายเก๋กลับบ้านยังนายเก๋ มัวได้ไปขับรถขึ้นเขาเลย
เดี๋ยวผมลงไปดูเบ็ดนะ
มามาเดี๋ยวมาโดดน้ำกลางทะเลนี่
ไปอาบน้ำรอก่อน
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
ตรงไหนก็ได้
ว่ายไปดิ ทางกลับ
นะเขาถามว่าทีมงานจากไหนครับ
แหลมจะบัง
แหลมฉบังครับผม ใกล้ๆกันนี่ครับ มาจากแหลมฉบังกันครับ อยู่บ้านแหละ เตรียมตัวไว้นะ ตุลานะเดี๋ยวผมจะพาไปโดดน้ำ
เข้ากับเรือไก่น้อยเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวไปขับรถขึ้นเขาอีก ว่างๆมามาเล่นคลื่นเล่นลมนี่มันว่า
เดี๋ยวเราขับ ขับขึ้นแรง
จะออกไปลอยสายครับ มีติดกล้องติดอะไรด้วยวันนี้กล้องรอบลำ นะครับ หลายๆช่องครับมารวมกัน นะครับ ไม่รู้นะเขาอยู่ช่องไหนไม่รู้ นะครับเดี๋ยวค่อยไปสอบถามกันอีกทีหนึ่ง ลมตะโก้เริ่มลงนะครับไปเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยไปลอยสายหน่อยลองเช็คอินดูหน่อยว่าปาล์มเข้าดียัง นะครับ ส่วนมากครับก็จะลอยบนโขดนี่นู่นไปไหลลงไปนู่น ตามหลักอ่ะ วันนี้ลมดีด้วย เชื้อปลาอยู่กลางน้ำเพียบเลย ครับนะเจเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนะครับออกไปอีกมันจะไม่มีสัญญาณ ครับผมเดี๋ยวถ้ามีตัวยังไงเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ชมนะครับ หลังๆมานี่โดนกัดบ่อยครับผมนะ กัดบ่อยแล้วก็โชว์ตัวเริ่มโชว์ตัวแล้วปลา
นี่
นะครับ กัดขาท่อนขาท่อนไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ
หาใคร
อ่าเดี๋ยวจะกลัวจะเดินย่อยเย้ย นะ เดี๋ยววันไหนได้ตัวเดี๋ยวจะให้ชม
เยอะจังวะ
นะครับ
มันไปไหนวะ
ของในน้ำครับ
ได้อยู่สบาย
ไม่แน่นอน ได้มั่งหลุดมั่งโดนกัดทิ้งมั่งนะครับ ว่าตามมันไป มันก็เป็นผลดีครับ นะเริ่มมีตัวเริ่มเข้ามานะครับ เรือใดก็เริ่มได้กันแล้วครับอยู่ข้างนอกนะครับ เดือนหน้าครับ
ถ่ายรูป
เดือนหน้าก็ได้มันแล้วครับ นะเข้าฤดูเขาจริงๆก็เดือนหน้านะครับ ปลายปลายเดือนกันยา นะครับ อยู่รอนะเก๋อยู่มาโดดน้ำให้ดูหน่อย เดี๋ยวนะเก๋มา นครมาก็เอานครมานอนเป็นเพื่อนด้วยเด้อ <laughs> สิ้นเดือนไปสามร้อยยอดโอ้แก้วอ่ะ ไอ้สามร้อยยอดเดือนหน้าเดือนหน้าก็เริ่ม หน้าฝนน่ะ ว่ากันยาตุลากันยา เออนะเก๋ ก็ไม่แน่หรอกแต่ละวัน เดี๋ยวครับ ใกล้แล้วครับ เดี๋ยวให้มันพ้นโขดก่อน นะครับเราจะไปหาเหยื่อก่อนครับผมจะไปลอยสาย
เกี่ยวกูยังไม่อยู่ล้อฝั่งนะ
นะครับ
ล้อเมา
ปลาเริ่มเข้าแล้วครับ แต่มันยังไม่หนาตัว เพราะว่าต้องรอนู่นน่ะรอชุดตะวันออกทาง แถวเกาะมันนะครับเกาะมันเสม็ดอะไรน่ะปลาผ่านมาทางนู้นก่อนนะครับ นะ เขาส่งข่าวมาถึงบ้านเราเมื่อไหร่ก็เตรียมตัว นะครับ ได้สนุกแน่ ลมตะวันตกยังไม่หมดนะครับผม วันไหนลมในลงก็เตรียมตัวครับ เป็นนั้นว่าข่าวดีนะครับผม อ้าวอสอนอสอน ไม่ออกเรือแล้วอสอน มาเด้อมาเด้อ เอาปูไว้กินด้วยนะปูอ่ะ จะถึงเกาะจันทร์แล้วครับนะครับวันนี้ออกมาไกลนะครับ ไกลหน่อยหาปลาในร่องหน่อยลอยสายนะครับ จะลอยลอยขึ้นโขดพอดีเลย เอาเหยื่อเราแล่ยังครับ เหยื่อเหยื่อเราตัด
เหยื่อยังไม่ตัดเลย
ตัดเหยื่อได้แล้วครับจะถึงแล้ว อ่าตัดเหยื่อได้แล้วครับ จะถึงแล้วน้ำน้ำสิบสามเมตรแล้วเดี๋ยวลอยได้แล้ว
อย่าไป ก็มันแต่เช้าเลย
เนี่ยเรือเขาเฝ้าหินกองตรงเกาะ ตรงหน้าเรือสัตหีบเขามากัน
ตรงนี้ไม่มีที่เสียบอ่ะ
ปูไว้กินด้วยนะสอนนะ
นู่นอยู่ไหนอ่ะอยู่นู่นน่ะ
เดี๋ยวไปเมาพญานาคอีก
เอาอ่ะ นี่มี
เชียร์ปลาก็ดีเลย ตรงนี้เป็นสันโคตรครับ เบาเครื่องแล้วพี่น้องเอ๋ย นะครับ
มีด ใส่
วันนี้เราจะลงกี่คัน
ใส่ยืมมีดนะครับ
ฮะ
มีดอยู่กระเป๋าหน้าพี่
มีด มีกรรไกรไหมกรรไกร
เป๋าหน้าอ๋อเป๋าหน้า
กรรไกรอยู่ในกล่องก็มี
ถ้าใช้กรรไกรมันง่ายกว่าครับจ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 ับเลย
กรรไกรอยู่ในกล่องก็มีพี่
เขียงอยู่ด้านหลังใช้กรรไกรครับนี่เอาเอาพวกเหลืองๆอะไรเนี่ย ได้ก่อนเลย อ่ะช้อน มันมีที่ใส่อยู่ขันอะไรพวกนั้นนะครับ
นี่
ใส่ได้เลย
คีบใส่นี่ก็ได้
ครับ
พอนี่พอละ นี่ปลาหัวหมาแตกไงมาหมึก แข็งขนาดนี้
แจ๋วแจ๋ว ครับผม นะครับ เราถึงโคตรแล้วครับ
ไหวไหมบอก
ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อยให้ดูหน่อยครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะตามน้ำจิ้มแล้วนะครับ
เนี่ยหมึกตกมาครับแต่น้ำจิ้มครับหมึกตกมา เสียดายทำเหยื่อปลา
<laughs> โลร้อยห้าสิบครับนะ โลร้อยห้าสิบเอามาตกปลาครับไม่เป็นไรหรอก หวานพืชเราก็หวังผลแหละเนาะ อ่า <laughs> หมึกยังแข็งอยู่เลย
ตกมาได้ ยึดเลย
ถึงร่องแล้วครับผม โอเชื้อปลาดี ไม่รู้ไอตัวเชื้อหน้าดินก็มีนะเม็ดกลางกลางน้ำก็มีนะ น่าลุ้นนะ
แค่พี่ลอง
เอาเอาเอา ครับเดี๋ยวเหลือเหยื่อปลานะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ลงเลยใช่ไหม
นี่ให้เรือหยุดก่อน อ่ะลงฝั่งนี้นะครับ ลงฝั่งนี้เพราะว่า นะครับเดี๋ยวถ้าลงฝั่งนู้นมันจะเข้าท้องเรือครับ ไอ้กระบอกกระเด็นวันนั้นน่ะของคันของเฮียเขาขะไอ้หักท่อนมาเลยอยู่
น้ำกี่เม็ด
ฮะ
น้ำกี่เม็ด
ตอนนี้อยู่บนโขดน้ำสิบห้ามันจะไหลผ่านลงกันเนี่ยครับชายเลาะชายร่องไง ครับเดี๋ยวเราตกหน้าดินหาเหยื่อก่อนผมว่าตะกั่วมันจะเล็กไปนะเดี๋ยวลองดูถ้าว่ามันมันปิวเดี๋ยวค่อยเสริมเอา ไหน ไม่ผมว่ามันเล็กไปนะอันนี้ตกหน้าดินใช่ไหมครับ ใช่ปะ
ครับ
มันมันเอาลองดูก็ได้ไม่เป็นไร
เล็กไปเหรอ
ครับ มาตรฐานคือแปดสิบอะครับ ลองดูก็ได้เราเพิ่มเอาทีหลังได้ ครับ
เฮ้ยเรือม่อนมันลอยไหมเหรอ
รอยสายครับผม
อันนี้ไม่ได้ลอยนะอันนี้ลง กลางน้ำเฉย
ลง ลงกลางน้ำไว้ นะครับสำรองไว้ก่อนนะครับเพราะเราเหยื่อเหยื่อเหยื่อปลาเป็นเรายังไม่ได้เลย เนี่ยไปท้ายก็ได้ครับ ที่เสียบเยอะแยะไปท้ายเรือก็ได้ หมายเด็ดนะครับหมายเด็ดหมายเด็ดไม่รู้จะเด็ดแค่ไหนนะครับ เห็นเขาไปสอยเริ่มสอยไป เริ่มมีเข้าแล้วเลยออกมาลองดูครับผมนะเผื่อได้ได้ได้ฟังข่าวดี นะครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูคลิปน้าเขาเนี่ย นะครับ นะครับ มาลอยสายนะครับ เดี๋ยวเขาจะเก็บช็อตมันๆไว้ดูเองนะครับเดี๋ยวผมจะไปสอบถามให้ นะครับว่าลงช่องไหนอะไรยังไงนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู เดี๋ยวผมพาไปสัมภาษณ์ดู หาเหยื่อครับ นะ กรรไกรซื้อมาไม่มีความหมายเลยนะ
ฟันคมกว่าครับ
มันมันง่ายมันเร็ว
คมกว่าครับ
เออ